สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือเอเรนใช้พลังราชาไททันทำอะไรบ้างนะครับคือต้องบอกเลยว่าเนื้อหาของอันนี้นะมีการ spoil ไปถึงตอนจบของมังงะนะครับผมเพราะฉะนั้นระวัง spoil กันให้ดีนะครับเรื่องของพลังไททันพลังราชาไททันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นพลังบรรพบุรุษไททันที่เอเรนได้ถือครองนะครับตั้งแต่ตอนช่วงต้นๆเลยที่เขากินพ่อของเขาไปนะครับเขาอ่ะมีพลังของราชาไททันอยู่ในมือพลังของบรรพบุรุษไททันเนี่ยแต่ว่าเขาไม่สามารถใช้พลังนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่จะสามารถใช้พลังนี้ได้จะต้องมีสายเลือดของกษัตริย์นะครับกษัตริย์ของอ่าพวกแบบชาวเอลเดียนี่แหละแล้วทีนี้เนี่ยพอไม่มีตรงนี้ปุ๊บเอเลนก็ใช้พลังไม่ได้แล้วพอคนที่มีสายเลือดจะใช้พลังนี้ปุ๊บก็จะต้องถูกคำสัญญาที่คำสาบานที่จะไม่ก่อสงครามของกษัตริย์ฟิตเนี่ยกดเอาไว้นั่นหมายความว่าพลังเนี้ยความเป็นจริงแล้วถ้าจะใช้ให้ได้ก็คือต้องเอาคนที่มีสายเลือดของกษัตริย์คนที่มีพลังของบรรพบุรุษไททันเอามาประสานกันนะครับแล้วก็จะสามารถใช้พลังนี้ได้นะครับวันนี้ผมเอาเรื่องราวของการใช้พลังไททันราชาของเอเลนเนี่ยห้าเรื่องมาพูดคุยให้ทุกคนฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้วเอเลนเขาสามารถใช้พลังบรรพบุรุษไททันได้จริงแต่ว่าใช้ในเหตุการณ์ไหนบ้างใช้ไปกับอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกให้ฟังกันนะครับอย่างที่บอกเตือนอีกครั้งระวัง spoil ไปจนถึงตอนจบให้ดีนะครับ spoil อันแรกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นช่วงตอนจบนะแต่เป็นช่วงแรกๆเลยนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่เอเลนได้ใช้พลังราชาไททันนะครับก็คือ วินาทีที่เขาได้สัมผัสกับตัวของไดนาฟิตที่อยู่ในร่างไททันนะครับพอเอเลนได้ต่อยเขาแบบมันจะมีคนสักกี่คนว่าที่มันกล้าต่อยไททันนะครับตอนนั้น <laughs> ก็คือเอเลนต่อยเข้าไปไททันคือแบบบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะแบบไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วต่อยเข้าไปโบ๊ะพลังของพิกัดทำงานนะครับพลังของบรรพบุรุษไททันทำงานปุ๊บขนาดไลเนอร์ยูมิลแล้วก็เบลเทอร์ที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขายังสัมผัสได้เลยนะครับว่าพลังมันมันปรี๊ดขึ้นมานะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเอเลนก็สามารถควบคุมไททันได้เป็นครั้งแรกนะครับไลเนอร์ก็บอกว่าชิบหายแล้วไอ้พลังนี้มันไม่ควรจะไปอยู่กับเอเลนเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเป็นครั้งแรกที่เอเลนสามารถทำได้แล้วทุกคนก็ราคาราคาใจว่าแบบเอ๊ะมันเป็นยังไงมันมายังไงวะอะไรเงี้ยทำไมเอเลนถึงทำแบบนี้ได้เออแต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้เงื่อนไขครับกระทั่งว่าคนอ่านก็ไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนได้เริ่มมีการเฉลยไงว่าอ๋อมันเป็นการสัมผัสกับสายเลือดราชวงศ์นี่เองเลยทำให้เอเลนสามารถใช้พลังไททันได้แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีสายเลือดราชวงศ์เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังบรรพบุรุษไททันก็ไม่ถูกสะกดด้วยคำสาบานไม่ก่อสงครามของกษัตริย์ฟิตนะครับเออก็เป็นการใช้พลังครั้งแรกของเอเลนที่เรียกว่าน่าสนใจดีนะครับต่อมาแล้วครับ skip กันมายาวๆเลยนะครับพลังไททันราชาที่เอเลนใช้ในต่อมาก็คือพลังพิภพคำรามครับผมการปลุกพิภพคำรามขึ้นมาของเอเลนตอนนั้นก็คือว่าเขาได้สัมผัสตัวกับซีกเนาะก็เข้าเงื่อนไขไงสามารถสัมผัสกับคนที่มีสายเลือดราชวงศ์ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ เข้าไปอยู่ในสายธารนะครับกับทางซีกเยเกอร์แล้วทีนี้เนี่ยทั้งสองคนก็คุยกันเดิมทีเนี่ยแผนของสองคนนี้คือการทำการุณยฆาตกับชาวเอลเดียแต่ว่าเอเลนน่ะสุดท้ายแล้วต้องการหลอกใช้ซีกครับผมเพื่อที่จะใช้พลังบรรพบุรุษไททันในการที่จะทำให้พิภพคำรามทำงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้พิภพคำรามปุ๊บเนี่ยชาวเอลเดียสุดท้ายก็ต้องโดนคนทั้งโลกมาบุกถล่มอยู่ดีแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเออชาวเอลเดียก็สูญพันธุ์แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมให้ชาวเอลเดียสูญพันธุ์ด้วยการุณยฆาตนะครับเอเลนก็เลยใช้พิภพคำรามและพิภพคำรามก็ทำงานนะครับก็สมแบบว่าความแบบว่าสมความเกรงขามเลยครับก็คือกำแพงถล่มปุ๊บไททันมาคือมาจำนวนมหาศาลก็ออกมาเหยียบย่ำผืนปฐพีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพลังที่สองที่เอเลนใช้ปลุกพิภพคำรามขึ้นมานะครับโดยมีจุดประสงค์ในการทำลายล้างมนุษย์ทั้งโลกนี้นะครับพลังที่สามที่เอเลนได้ใช้พลังของบรรพบุรุษไททันก็คือพลังในการสื่อสารกับชาวเอลเดียครับหลังจากที่พิภพคำรามทำงานนี่แหละครับผมเอเลนก็ได้ลากชาวเอลเดียทุกคนเข้ามาที่สายธารนะครับโดยที่สายธารเนี้ยคนที่มีสายเลือดเอลเดียเท่านั้นที่จะเข้ามาได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้เห็นว่าทั้ง ลีไวแล้วก็มิคาสะก็เข้ามาได้ด้วยนั่นหมายความว่าทั้งสองคนนี้อาจจะมีสายเลือดของชาวเอลเดียที่สามารถเข้ามาในสายธารนี้ได้จริงๆนะครับโอเคก็ในเรื่องของการสื่อสารกับชาวเอลเดียตอนนั้นเอเลนได้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้โลกทั้งโลกเป็นศัตรูกับเรานะเราจะไม่ยอมให้โลกทั้งโลกเนี่ยเข้ามาทำร้ายเราแต่เราอ่ะจะเป็นคนไปเหยียบย่ำคนทั้งโลกเองในเมื่อคนทั้งโลกไม่เข้าใจเราก็ให้โลกใบนี้มันเหลือแม่งแต่ชาวเอลเดียไปเลยอะไรเงี้ยคือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรปณิธานที่โคตรโหดนะสำหรับเอเลนแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแผนตรงนี้มันจะสำเร็จไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะคนทั้งโลกเนี่ยถูกทำลายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเออถือว่าเอเลนสามารถใช้เจตนารมณ์ของตัวเองในการใช้พลังพิภพคำรามทำลายโลกใบนี้ได้ตามที่ได้ประกาศกับชาวเอลเดียเอาไว้นะครับพลังที่สี่นะครับผมที่เอเลนได้ใช้พลังของบรรพบุรุษไททันก็คือการทำลายพลังไททันที่มีสติในบางส่วนนะครับ อันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าคนที่โดนชัดๆเลยก็คือไลเนอร์นะครับเกราะของไลเนอร์แตกเพราะพลังของบรรพบุรุษไททันเพราะว่าบรรพบุรุษไททันคือผู้อยู่บนจุดสูงสุดของพลังไททันต้นกำเนิดคือยูมิลนะครับบรรพบุรุษยูมิลแล้วตรงนั้นเนี่ยเอเลนก็สามารถใช้พลังเนี้ยในการที่จะทำลายของพลังไททันอื่นๆได้เพราะว่าพลังที่มันต่อยอดมาจากพลังราชาเนี่ยมันคือพลังที่มันแบบเขาเรียกอะไรอยู่ใต้อะคือราชาเหมือนเป็นผู้สร้างใช่ไหมและพวกที่อยู่ใต้เนี่ยอำนาจของพลังราชาทั้งหมดเอเลนก็เลยสามารถที่จะทำลายได้ทำลายเกราะของไลเนอร์แล้วก็สามารถทำลายผลึกคริสตัลของแอนนี่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังการทำลายไททันมีสติได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นปริศนาอีกอันหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่าเมื่อพิภพคำรามทำงานไปแล้วเอเลนทำลายแค่ให้อันนี้แอนนี่ออกมานะครับแล้วก็ทำลายเกราะของไททันเกราะเพื่อแบบว่าอาจจะ test พลังว่าแบบเออให้ไลเนอร์แบบว่าไม่สามารถใช้เกราะได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าหลังจากนั้นกลายเป็นว่าพลังไททันมีสติทุกอันยังสามารถใช้ได้ตามปกติครับเออถ้าเกิดว่าเอเลนต้องการที่จะช่วงชิงพลังของทุกคนมาต้องการที่จะไม่ให้ทุกคนมาขวางทำไมถึงไม่ใช้พลังในการทำลายแบบพลังไททันมีสติให้หมดเลย เออเอเรนไม่ยอมทำนะครับเพราะเขามีแผนบางอย่างแผนที่จะให้ไอ้พวกทีมต่อต้านเนี่ยเข้ามาขัดขวางตัวเองในอีกแบบนึงเออซึ่งเอเรนเห็นอนาคตมาแล้วว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับในสถานการณ์เออแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอไปถึงช่วงนี้แหละผมว่าช่วงในช่วงที่พิภพคำรามเริ่มทำงานมันจะมีการเฉลยตรงท้ายสุดครับผมว่าเอเรนได้ใช้พลังบรรพบุรุษไททันในการอ่าเขาเรียกว่าใช้พลังที่ห้าก็คือพลังในการเปลี่ยนแปลงและลบความทรงจำครับผมตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าของ Attack on Titan เนี่ยเราจะรู้เลยว่าอามินได้มาคุยกับเอเรนนะครับตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ก่อนเกิดพิภพคำรามแบบว่าพิภพคำรามจะไปเหยียบโลกเนี่ยก็คือเอเรนมาคุยกับอามินว่าสิ่งที่เขาทำมันมีความหมายแบบนี้อามินก็รู้สึกขอบคุณที่เอเรนยอมทำเพื่อพวกเราแล้วพออย่างเงี้ยเอเรนก็รู้ไงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะนำความตายมาสู่เขานะครับแต่ว่าเอเรนเลือกที่จะทำแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นเพื่อนพ้องของเขาจะต้องถูกทำลายเกาะพาราดีเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่เกิดของเอเลนเป็นบ้านเกิดของฉันอะไรเงี้ยฉันจะไม่ยอมให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเด็ดขาดและเพื่อนพ้องของฉันที่เติบโตมาพร้อมฉันฉันจะปกป้องพวกเขาทุกคนเอเลนเลือกที่จะปกป้องตัวเองนะครับทิ้งบางสิ่งเพื่อปกป้องบางอย่างนะครับก็คือฆ่าคนทั้งโลกเพื่อปกป้องพวกพ้องของตัวเองเอเลนเลือกทางนี้ครับผมแล้วก็มีการคุยกับอามินก็คืออามินก็แบบว่าเนี่ยเห็นว่าเอเลนไปทำร้ายจิตใจมิคาสะนะอะไรเงี้ยนายจะทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยเออเอเลนก็มีการค่อยๆเปิดเผยความในใจเนาะว่าตัวเองคิดยังไงกับมิคาสะเนาะตัวอาจจะบอกให้มิคาสะลืมตัวเองอยากจะให้มิคาสะเป็นอิสระจากตัวเองแต่ความเป็นจริงแล้วเขาก็ไม่อยากให้มิคาสะลืมเขาอะไรเงี้ยมันเป็นเป็นบทสนทนาของเอเลนกับอามินที่ค่อนข้างจะมีความฟรุ้งฟริ้งนะในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วเอเลนก็ได้พูดคุยกับคนอื่นด้วยนะครับบอกว่าบอกคอนนี่เนี่ยว่าคอนนี่แม่ของนายจะกลับเป็นมนุษย์นะเออแล้วก็มีการบอกกับทุกคนว่าจงใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนู่นนี่นั่นบอกกับไลเนอร์บอกกับพวกพ้องต่างๆนานานะครับคือเอเลนใช้พลังตัวนี้ในการสื่อสารกับพวกพ้องของเขาโดยเฉพาะเจาะจงและลบความทรงจำไปจนถึงตอนสุดท้ายนะครับพอเอเลนตายจากโลกนี้ไปปุ๊บความทรงจำของทุกคนกลับมาทุกคนก็แบบด่าเอเลนว่าเฮ้ยไอเอเลนทำไมมึงต้องเสียสละเพื่อพวกเราขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยเออมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีก moment หนึ่งซึ้งๆนะครับที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของ Attack on Titan นะเออก็อันนี้จะเป็นเรื่องราวของการใช้พลังบรรพบุรุษไททันของเอเลนนะครับก็มีห้าเรื่องเนาะที่เอามาแชร์กันมีการควบคุมไททันนะตอนไดนาฟิตแล้วก็การสั่งเปิดพิภพคำรามการสื่อสารกับชาวเอลเดียการทำลายพลังไททันที่มีสติแล้วก็การลบความทรงจำของชาวเอลเดียนะครับโอ้โหเอเลนเรียกว่าใช้พลังแบบโคตรคุ้มนะครับ <laughs> น่าจะสเกลใหญ่สุดในการใช้พลังราชาไททันแล้วนะครับผมโอเควันนี้ก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผมนะอ่ะถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวถ้ามีอะไรไว้คุยกันตอนหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ